เอ๋น้องแมวกำลังเล่นอย่างมีความสุข อ๋อ น้องแมวกำลังสำรวจ เอ๋ เอ้า อุ้ยเขาจับน้องแมวไป เขาจับเพื่อนเราไป ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ game Roblox นะคะ กับแมป Play Cat Morph Morph Work <laughs> นะคะ Friend Rescue นะคะ ก็คือตาม intro เลยนะคะ เราต้องมาช่วยเพื่อนขนของเรานะคะ อย่างเช่นตัวข้างหลัง <laughs> ก็คือเห็นเลย ช่วยยังไงอะ คุณขาเราต้องช่วยยังไงคะ โอ้ยกระโดดขึ้นไปเดี๋ยวก็เป็นแมปที่เขาไปเจอมานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็เป็นแมวที่ช่วยแมวอีกทีหนึ่งแต่เขาว่าเราน่าจะอ้ายติดเขาติด โอ้อันนี้ก็คือคอลเลกชันคอลเลกชันเพื่อนของเรา แต่จะขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยนะ เออ อะไรอะใครอะ โอ้ อันนี้คือคนที่เราต้องหลบหรือเปล่า เฮ้ยนั่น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  ช่วยได้แล้วตัวแรก ชื่อ Text ว้าวโอเค โอ้มีตรงนั้นด้วยนะคะ อุ้ยมีหลายตัวเลย เห็นแล้วนะ เห็นอีกตัวนึง อุ้ยกระโดดไม่ขึ้น น่าจะต้องไปทางนี้ อ๋อ ตรงนั้นมีด้วย เราคือทำไมเขาถึงแบบว่า จับแมวแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนู้นตรงนี้อ่ะ ได้โอริโอมานะคะ โอ้ ปุ่ม ไปทางต่อไปสินะ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนห้องนี้ก่อน จึ๊บ ไปจึ๊บ ไปจึ๊บ ช่วยตัวนี้ก่อน ลูน่า ช่วยลูน่าได้แล้ว อันนี้คือยังไง เขาน่าจะเข้าอันนั้นไม่ได้หรือเปล่า อ๋อโอเค เราเข้ามาในห้องนี้ โอ้ มีตรงนี้ด้วย Rescue ได้ซ็อกส์มา ถุงเท้าเหรอ อืม ไม่ใช่แค่ช่วยอย่างเดียวนะคะ มันดูเหมือนมี เป็นอุปสรรคบางอย่าง ไม่เออเป็นปริศนาบางอย่างให้เราแบบว่า ต้องไปแก้ไขเพื่อช่วย เอ่อ เพื่อนของเราด้วยนะคะ อันนี้คือแมวส้ม อืม อู้อ๋อ โอเค เราต้องใช้กุญแจสีแดง กุญแจสีแดงอยู่ตรงนู้น อ๋อ เราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนะคะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ได้มาแล้วคอดี้สวัสดี แมวสีแดง ผลักออกไป ผลักไป ได้มาแล้วนะคะกุญแจสีแดง อู้ ไม่มี ใช่ ไม่มีใคร ไม่มีแมว ไม่มีแมวส้มอยู่ตรงนี้ อืม <laughs> เขาไม่เห็นเรา โอ้ตกใจหมดเลยอ้าย มองไม่เห็น มองไม่เห็นฮะฮะฮะโอ้ย ไอชิอ้า ไม่นะ ไม่นะ ติด หนูติด หนูเป็นแมวที่ติด ปุ้ยดีนะเขาไม่เห็น ได้สกูตเตอร์มา มีแมวตัวอื่นอีกไหมอ่ะ อิชิว เหมือนห้องนี้จะไม่มีแล้วนะคะ ไหนห้องอื่น ว้าว อันนี้คือห้องน้ำเหรอ กระจกน่ารักเชียอุ้ย กระบะทราย อันนี้คือ ร็อบบี้ หนู หนูเป็นคนขโมยเหรอ พุช พุชไม่ได้ อืมอ่ะ <laughs> มีอยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง ไหน เมื่อกี้ล็อบบี้แล้วตัวนี้ล่ะ ชื่อทีน่าโอ้ยตัวนี้น่ารักจัง ตัวนี้มันทำให้นึกถึงไอ้นี่เลยค่ะ อันนี้ cardboard อืมอ๋อ คือเราแบบสามารถซ่อนได้ใช่ไหม อ่า ก็คือตัวแมวที่เราเจอมันก็จะเป็นคอลเลกชันของเราแบบนี้นะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวทีน่าดีกว่าอ้าทีน่า ทีน่าได้เวลาไปช่วยเพื่อนบ้างแล้ว ว้าย ตกใจ ตกใจหมดเลย ไอ้เชี่ยอุ้ยอู้ เปิดมาคือแบบจังก้าเลย อุ้ยน่ารัก มันน่ารักมากเลยเมื่อกี้ โอเคมีข้างบนนะคะ คือแบบว่าพอเราเป็นคนชอบแมวใช่ไหมคะทุกคนแล้วแบบว่า เราได้แบบมาช่วยแมวเห็นแมวน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยก็รู้สึกว่ามันดีต่อใจนะคะ เอออ๋อโอเค อ้ายมองไม่เห็น มองไม่เห็นใช่มองไม่เห็นหรอกนะ ไม่มีแมวสีดำอยู่ตรงนี้หรอกนะ ว้าย ไม่มีไงบอกแล้วว่าไม่มี ไปกระโดดลงไปโอเค อุ้ยลุงทะลุ ลืมไปแล้วใช่ไหม นี่แน่นี่ง่ายได้แล้ว ไปดีกว่าฮึ อืม ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยลุงลุงเข้ามาหาได้ไหมอ่ะ ลุงหาที่หน้าเจอไหมอ่ะ น่าจะไม่เจอนะ อันนี้คือ อ๋อมันคือ มันคือหญ้า <laughs> หญ้าสักอย่างที่ ทำให้เรากินแล้วเราแบบว่าวิ่งเร็ว ยี่สิบ นาทีนะคะ ร้อยหนึ่งเลยนะ ไม่ไหวแล้วค่ะ มาช่วยแมวตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อันนี้ Sheriff Mitten ว้าว น้องเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนายอำเภอนะคะ โอเค เราต้องกลับ โอ้โห ใจหายใจคว่ำ จะบอกว่าเราต้องกลับ มีตรงนั้นนะคะ มีอีกตัวหนึ่ง กระโดดดึงๆเข้าไป ได้ ได้สปอตมานะคะ ชึบชึบเฮ้ย มันเดินไปตรงนู้นได้ โอเค อ่ะก็เดินกลับมาห้องเดิม โอ้ เพิ่งเห็น โอ้ โอเค มันมีจุดหนึ่งที่ ที่เรายังไม่นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวใช้ประมาณมุมนี้แล้วกันนะ อ่ะ เมื่อกี้ตกใจนึกว่าตก อันนี้คืออัน อัน อันที่เราเจอตอนแรกหรือเปล่านะ ป๊อปปี้ โอ้ ตัวสีฟ้า ชอบชอบชอบ เขาชอบสีฟ้า เออ แล้วเรา โอเค เรามาอีกห้องนึงนะคะ แล้วไอ้แมวตัวนั้นน่ะช่วยยังไงอะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือจริงๆไม่ ไม่ต้องคิดมากเลย กระโดดไปเลยอะไรเงี้ยวะ ไหนดูสิ อะ เออ โอเค กระโดด ไม่ขึ้นมา เอ้ย โอ้ย ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าตรงนี้แทน เอ้ยชิบ เอ้ยชูเอ้ย นี่ไง เราไม่จำเป็นต้อง ขึ้นไปบนไม้เราก็ช่วยเพื่อนได้ โอ้ย ใส่นี่ด้วยอ่ะ ใส่แว่น โอเค แต่ว่าเราต้อง กลับไปอยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะ ไม่เป็นไร ชิวๆ ยูโอ้ย มันในนี่อ่ะ มันทะลุอ่ะ เก็บมา อุ้ย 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 โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่อีกห้องอ่า อู้เราใส่กล่องแบบนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเราลงไป อ่ะเขาก็จะไม่เห็นเราใช่ไหม แต่เราก็จะเดินช้า โอเคค่ะงั้นเรากลับมาที่ห้องเดิมแล้วนะคะ อุ้ยลักกี้น่ารักจังเลย เป็นสีรุ้ง โอเคฮึบ อันนี้ใครอ่ะ ถูก <laughs> ถูกไอ้ม้วนม้วนบังไว้ด้วย ชื่อ Patches Patches นี่ มันมันใช่ มันใช่แมวของ ช่วย Badger นะ <laughs> ได้ Badger ได้ Badger ด้วย <laughs> โอเคนะคะ เอ่อ interact ก็เข้าทางนี้ได้อืมอ๋อโอเค ฟึบอ่าโอเค อ๋อ ข้างบนมี ข้างบนมี ฟิว มาร์ชเมลโล่น่ารักจังเลย เหมือนชีฟองเลยนะคะ แต่ว่าชีฟอง อู้แต่ชีฟองจะเป็นหางสีฟ้า อันนี้ อันนี้เก็บแอปเปิลได้นะคะ แต่ไม่ต้องเก็บก็ได้เราอะ แอปเปิลมันแบบน่าจะไว้เพิ่มเลือดนะคะ แต่ว่าเรา ไม่ได้เป็นอะไร ได้มิสมา อู้สีม่วงน่ารัก อันนี้คืออะไร อู้ โอเค ข้างหลังตรงนั้นมีนะคะ แล้วก็ ประตูตรงนี้ก็มี โอ้หวัดดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเข้าไปได้ อ๋อเพื่อนใครไปไม่ได้ อ๋อเข้าไปได้เนี่ยว่ะโหมีแบบบอร์ดไอ้นี่ด้วยนะคะ เรียนคณิตอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง แล้วก็ information นะคะ ก็คือแบบดึงรายละเอียดไปอะไรอย่างนี้นะคะ Hall Monster on duty Book Fair เออ มันก็คือแบบ ประกาศของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เกือบแล้ว เกือบตกแล้วค่ะทุกคน ไปอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อืม เดี๋ยวไปช่วยตัวนี้ก่อน เอ่อ กระโดดถึง เทสนะคะโอ้น่ารัก เป็นแมวสีชมพูใส่หมวกคาวบอยด้วยนะคะ กระดึบกระดึบ กระดึบ โอเค อันนี้ได้ แดนดี้นะคะ เขาไปเอาชื่อแมว อ้ายเจ็บ ว้าว เจ็บ แต่ไม่มาก แต่ก็เจ็บค่ะ กำลังจะบอกว่าเขาไปเอาแมวมาจาก แบบเอาชื่อแมวมาจากไหน ไหนได้แอปเปิลพอดีเลยปึ๊บ ไหนในนี้มีอ่า มีคนให้ช่วยไหมครับ มี ชื่อริชชี่นะคะ โอ้ เรามาอีกห้องนึงแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็น่าจะวนๆกันอยู่แค่นี้นะคะเขาว่านะ อืมโอเค เดี๋ยวไปช่วยบนพัดลมก่อนพัดลมง่ายกว่าเพราะเราอยู่ข้างบน ฟอฟฟี่หนู เอ่อลงมาช่วยแมวครับเฮ้ยทำไมเขาก้มไปอย่างนั้นนะ ชื่อลีโอ ไอแมวลีโอ อืมเอ่อเราต้องข้ามไปตรงนั้นถูกไหมคะ แล้วเราจะกระโดดขึ้นไปได้อย่างไร อ๋อโอเคค่ะเขาโอเค อืม ไปชิบไปชิบเดี๋ยวขอกินแอปเปิลก่อนนะคะ อ๋อ เขาว่า อ๋อโอเค เขาต้องกิน <chuckles> ก็ว่าทำไมเหมือนเก็บมาแล้วแบบว่าเลือดก็ยังไอ้นี่อยู่เลยโอเคได้แล้วข้ามมาแล้ว อันนี้เรากลับมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม เขาไม่เห็นแล้วเหรอคะทุกคน เฮ้ยคุณแจ เมียวชิมิ อ๋อเมียวชิมิเหรอ ไหน โอ้ยน่ารัก ก็คือแบบว่าโปะด้วยแซลมอนแล้วก็เป็นตัวน้องเหมียว โอเคค่ะอันนี้เหมือนเรากลับมาที่เดิมใช่ไหม โอเคใช้ไปเลย อืม ประเด็นคือเขาไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาเขาแบบเขาไปที่ไหนอะไรยังไงมาแล้วบ้างนะ ไปชิบไปชิบไปชิบปึ๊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 บอ่ะโอเคมาสเตลล่า น้องสีลุงนะฟึบไม่ได้ ไปชิบไป ไปชิบ อย่างน้อยก็ให้ฉัน ได้กดสเตลล่าทีเถอะโอ้ยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาแทรกได้นะเขาต้องแทรกได้สิ เออเขาแทรกไม่ได้เออ <laughs> อะไรกันนี่ <laughs> อ้ายตายแล้วเราไปคิดอะไรให้มันวุ่นวายนะทุกคน โอเคได้ Emerald มานะคะโห Emerald เธอทำให้ฉันดูแย่นะ พุช พุช โอเค อุ๊ยอันนี้ห้องน้ำอีกแล้วค่ะทุกคน ได้ แพสซี่ อู้ สีคือแบบเต็มไปหมดเลย มีตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเข้าไปตรงนี้กัน ฮะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ เอาละ ได้บลอสซัมมา บลอสซัมแมวสีม่วง ยิ้ว อึ๊บ โอเค ได้ละ เดี๋ยวดึง ได้ อู้หู เมียวสเตน อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ชื่อเท่ดีจังเลย แมวมันเท่นะ อืม อันนี้น่าจะเป็น อ่า เรากลับมาจุดที่เดิมค่ะ จุดเริ่มต้น โอเค ไป ไปต่อค่ะ ไหนดูซิมี ห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไป เขาจำไม่ได้เลยสิว่าห้องไหนยังไม่ได้ไปอ่ะ ห้องเนี้ยไปแล้ว อ๋อ ยัง อันนี้ยัง อันนี้ยังไม่ได้ไป ไม่ใช่ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้มา เอ อ๋อ มันมีปุ่มอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็น่าจะเชื่อมไปตรงนู้นใช่ไหม ใช่ไหม โอเคค่ะ ชิป อ่า โอ้ hot cat hot cat น่ารัก คล้ายๆกับซูชิเลย น่ารัก hot cat ก็คือฮอทดอก แต่อันนี้เป็น hot cat น่ารักเชียว มันมีอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยว เอ๊ะ อันนี้คือ อ๋อ เข้าได้เลย นึกว่าต้องเปิดอะไรซะอีก ได้กริม อู้ เป็นสีรุ้งด้วยค่ะทุกคน อู้ กริมเป็นสีรุ้ง ว้าว แต่เขาก็ยังชอบซาชิมิแมวอยู่ดี <laughs> เออยังชอบซาชิมิแมวเหมือนดี โอเค อึ๊บ โอเคค่ะ เรากระโดดไปทาง อ๋อ เราต้องไปทางนู้นเพื่อที่จะได้เปิดอันนี้ อึ๊บ อ๋อ เจ็บ เจ็บ เจ็บครับ เจ็บครับ เจ็บ เจ็บครับ เจ็บครับ โอเค ฟิว อะไร มาจืดดึดอะไร ไม่ต้องมาจับได้เลยนะ โอเคค่ะ ได้คุกกี้ โอ้ น่ารัก คุกกี้น่ารัก คุกกี้สีรุ้ง น่าจะคล้ายๆม้าโพนี่ เออเขาว่าเขาไม่ค่อยสนใจแล้วล่ะค่ะว่าใครจะเจอ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่รู้หรอกค่ะ จริงๆนะ เชื่อเขาสิ มีตรงนี้อึ๊บเจอโอ้มีตักด้วย มีหลอก มีหลอก อ่ะ ได้ Snowflakes มานะคะ เขาก็เข้าใจนะ แบบเข้าใจหาชื่อแมวแล้วก็หาประเภทแมวนะคะ น่ารักทั้งนั้นเลย มันมันชื่อว่าอะไร <laughs> จะไม่อ่านไม่ออกว่าน้องชื่อว่าอะไร ไม่ต้องตามมานะ นี่ไงตามมาไม่ได้เลยเว้ยขึ้นไปข้างบน โอเคได้กดปุ่มตรงนี้นะคะฟึบอ๋อ แล้วเราก็ โอ้ โอ้ เราได้ลงมาตรงนี้ อืม ได้กัปตันป๊อปปี้มานะคะ แต่กัปตันป๊อปปี้ก็คืออ๋อเฮ้ <laughs> เอาไว้ <laughs> อ๋อพอกินแล้วมัน อ๋อพอกินแล้วมัน แล้วมันก็ อ๋อ ออกมาเป็นแบบนี้ โอเค เข้าใจได้ เข้าใจได้ มีอีกไหม มีอีกคนไหมเธอ มีอีก เออ <laughs> โอเค Hades ว้าว น่าจะไม่มีอีกแล้วนะคะ อันนี้กดเปิดปึ๊บ อ่า Escape ก็คือถึงวันที่น้องแมวจะ Escape อันนี้ต้องการกุญแจสีฟ้านะคะ อุ้ย สีชมพูเต็มไปหมดเลยค่ะ น่ากลัว อ๋อ จริงๆก็ เอช จริงๆก็ไต่ราวไปก็ได้นะคะ แต่ว่า เขาเห็นทางแล้ว เอ้ยเฉียว อุ้ย อ่า เราได้ Fox มานะคะ แล้วก็มี มีคุณแมวอยู่ตรงนี้ คนแก่ ไปดีกว่า ผมไม่กลัวหรอกนะฮะ ไม่กลัวหรอกนะ ได้พูม่ามา เสือพูม่าเหรอ เฮ้ๆมองไม่เห็นนะสิ ไม่รู้ว่าสีว่าในกล่องเนี้ยมันมีเขาอยู่ โอเคขึ้น โอตายละ โอเคได้ละ มา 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 มาเห็นอะไรตอนเนี้ย ฮีโร่โอริโอน่ารัก ก็คือตอนแรกเราได้โอริโอไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบได้เป็นเออฮะ อะไรอะ ไอ้ โอเค ได้แล้วค่ะ ได้สโมกกี้มา โอเค ไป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  เราได้กุญแจมาแล้ว โอเค อุ้ยอย่า เข้ามาปุ๊บก็เจอเลย โอ้ยเขาติดอีกแล้วอ่ะ เบลลาทริกซ์ อู้ เบลลาทริกซ์เลสแตง ในแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ เหมือนแบบเรียนกายวิภาคแมวเงี้ยเหรอ ตกใจนึกว่า จะจะหันแมว โอ้ ได้เอสโตรมานะคะ ผลักประตู โอ้ โอเคค่ะ อ่า เราน่าจะ หึ อันนี้ห้องเดิมนี่ เพราะว่าเราน่าจะตามไอ้ ไอ้หลอดสีฟ้าๆนี้ไปนะคะ อ่า โอเค แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แจกันเฉยๆ อ่ะ อ่า ได้รูฟัสมา เอ๋ อ๋อ โอเค แล้วเมื่อกี้เราต้องไปทางไหนเบอร์ อ่า ต้องมาตรงนี้สินะ เราต้องกระโดดไปเปิดตรงนี้ แล้วก็ อ๋อ เราก็ไปห้องนู้นได้ ถ้าเราจะไป ต้องไปทางนั้น อุ๊ย สีสันสดใสมาก แต่ว่า โอ้ เจ็บนะ ตกใจ สเปราโอ้ ต้นกล้า โอเค ได้ไปทั้งสองทางแล้วนะคะ ชิบ ขึ้นตัวข้างบน อ๋อ ถ้ำ น่ารัก ไม่เห็นหรอก โอ้ จะมาเห็นทำไม คนอะทำเป็นเหมือนเห็น แต่จริงๆไม่เห็นต่างหากเรา ว้าย อุ้ยแย่แล้ว อุ้ย เนี่ย บอกแล้วว่าทำเป็นเหมือนเห็นแต่จริงๆไม่เห็นหรอก นี่แน่ เออชิว เออชิวโอเค น่าจะไม่มีทางไปในห้องนี้แล้วนะคะ ได้ออกซฟอร์ด แมวที่ ฉลาดเรียนจบการศึกษา โอ้ยเกือบนึกว่าจะตกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ อันนี้มันห้อง ที่เราเดินมาเนี่ยคะ ที่ตอนแรก เรานั่งอ่านไอ้นี่อยู่ใช่ไหม ใช่ห้องเดียวกันไหม น่าจะใช่นะคะ อุ๊ย Princess Butterfly น่ารัก อืม อันนี้ได้เป็น โอ้ ซามูไร cat น่ารัก โอ้ อันนี้คือไปชั้นสองแล้วนะคะ เราเก็บชั้นแรกไป <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังมีแมวอีกหลายตัวที่น่ารัก แล้วก็ รอให้เราไปเก็บอยู่นะคะ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้คงต้องจบกันไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Azureivyy นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Facebook ช่อง Azureivyy ด้วยเหมือนกันค่ะ เพื่อติดตามว่าจะมีคลิปลงวันไหนนะคะ จริงๆก็ลงพฤหัสศุกร์เสาร์นี่แหละ แต่แบบเราจะแชร์ข้อมูล info กันในเพจนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บุย